เฮ้ยกูเดี๋ยวกู smoke ให้นะหรือมึงจะ smoke
มุกเลยไหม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 
อ่ะ smoke เลย smoke เลยเพชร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 จะเสร็จแล้วเพชรเพชรเพชร
มกเลยมกมกมกเร็ว
โอเค
มองแย่ไม่เห็นเลย
ออกไปออกไปเร็วออกไปเร็วสโมกกู
เอา
ไล่ ไล่แต่สโมกไอ้สัส
อะไรเนี่ยผาเอ้ยไม่ใช่นินจามุกอะไรเนี่ย
ออกไปไกลสโมกกู
ก็ smoke warp เพื่อน
นินจามุกอะไรเนี่ย
smoke warp
เฮ้ยมา
อยู่นี่นะจะนั่งดูโทรศัพท์จะนั่งดูโทรศัพท์รอ
อะไรนะเดี๋ยวทำอะไรนะ
มิกกี้ล็อกไว้มิกกี้
เฮ้ยมาข้างหลังข้างหลัง ไอ้สัสมึงเดินยังไงเนี่ยมึงเดินอย่างนี้เหรอส
หลัง ตัว
เจ็บ
กาย
หลังตัว
เจ็บเจ็บ
60 60 60
เพื่อนห้อง หลังเพื่อนหลัง
60 60 60
22
มึง
เฮ้ย
22
มองอะไรไม่ได้คนเก้า
อย่าเพิ่งรอเอาชัวร์รอชัวร์รอระเบิด
22
ประมาณนัดสองนัดอะมีโอกาส
โอ้โหและกำแพงมึงกูพะ
เคจ้ะจัด
สวย
เฮ้ยกำแพงเพชรเก้า
ไป
กูติดกำแพงมันโอ้โห
โอ้
กำแพงมันก็อยู่ของมันดีๆ
ไม่น่าเลยนะ
กำแพงมันอันนี้เซตแดดไปปุ๊บไม่ติดเลยเฮียชะงักเลย
เออใช่ไหมใช่ไหมกำแพงมันสโลว์ไง
คือกำแพงมันอยู่ของมันดีๆก็เดินไปชนมัน
ตอนไหนวะตอนไหนวะ
ตอนนี้กูมัวแต่แดกอยู่เมื่อกี้อุ้ย
ทำไมหาปืนก่อนเอ้ยแม่งตาย มาหยิบปืนกูเป็นบูลด็อกบูลด็อกหยิบปืนเลยหยิบปืนเลย
ไม่ปืนกาก
เดี๋ยวกูไปเล่นกับนินจาพวกมึงเล่น ลองกันสองคนเอ้ยหลังมา
สกายอยู่นี่สกายอยู่นี่
หลังหลายตัว
เอ้ยหลังมาสองหลังมาสองตัว ไว้ตัวมีอีกตัวมีอีกตัวสวยด้านหลังสวนด้านหลังสวนด้านหลังสวน
ดันมา
ด้านหลังสวนด้านหลังสวน
ไปเลย
กลับมา
โรเทตโลโลโล
ด้านหลังสวนด้านหลังสวน
ไอ้มินิหยิบปืนกูเลยได้
สกายโอเคอยู่นี่สองตัวอีกตัวนึงไม่รู้
อาสัตว์ไปแล้วสัตว์มาแล้วหยิบปืนกูไปวะ
เสกตัวเดียว
อ๋อเสร็จละ
เสกชอบอยู่ซีนะระวังนะเอ้ยไม่มันเสกมันวอลเอนี่เสกมันวอลเอนี่
รอเอมันอยู่เอ
โอเค
ไปเลยไปเลยมัน
วอเอเอ
ตอนนี้อยู่เอ
อยู่เอหมดแล้ว
เอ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 
แต่สกายชอบอยู่ซีอ่ะอาจจะอยู่ซีอยู่นะ
ไม่มันอยู่เอเมื่อกี้ยิงหัวกูเข้าไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคสวยสวยมิกกี้ออกไปเล่นนอกเลยมิกกี้ออกไปเล่นนอกเลย
ตายตัวแรกเลยอ่ะ
มึงมี
ปล่อยกูไว้ข้างใน
iPad
เกมเลยมิกกี้ออกเกมเลย
CT ตัวหนึ่ง CT
ผมไม่ไอแพดรอไปมิก
มิกกี้ระวังหลังนะระวังหลังนะระวังหลังนะ
มิกเล่นไอแพดรอไป
หลังเป็นกำแพงมิกกี้อย่าไป
ใช่หูใช่หู
มองหลังให้กูได้ปะ
กลัว
สองตัวมาสองตัวมาซีที
มิกมึงเอาโดนไป
เพราะว่ากูเห็น
เอาโดนน้อย
หลัง
วิ่งมาแล้ว
หลังมาตัวหนึ่งหลังมาสอง
จังหวะนี้อันนี้จ้า
โอ้โหเหี้ยเสร็จ
สวยตัวท้ายหลังตัวท้ายหลังตัวท้ายมิน ไปเก้ายิงเสพเท่าไหร่
เออ-0
โอเค
ๆสูงเหมือนกัน
สวยนินจาว่ะ
เกินไป บูลด็อกวันนี้แอสซีดี
เชี่ย
แอคก่อนแอคก่อนนิดนึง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 
จริงเลย ยิงใครไม่โดนเลย
ไม่ใช่เพชรเก้าหรอมิกกี้นี่มา
ตายแล้ว
มิกกี้ยิงเสพเท่าไหร่
มีศูนย์
โอเคขอ Sheriff หน่อย <laughs> แม่งเหมือนกันเลย ขอ Sheriff หน่อยนี่จ้า
ไม่โอ้ไม่แค่เป็นคนอินเดียเหมือนกันมันต่าง
เราไม่ซื้อปืนมันหรอกเพราะว่าฝั่งนู้นมันซื้ออะ
ตั้งเยอะ
เราโบนัส
เราโบนัสไงเรา
เน้นตัดปืน
แต่ตานี้คือเราตัดปืนไม่เน้นชนะ
ถ้าเรากูเข้าไปมันเราโดนมันอันนี้นะเนี่ย
ไอ้นี่นี่
ไม่ตรงนี้ให้ดีอะไร
เอาไง จะตัดข้อมูลหรือว่าจะ ตัดข้อมูล
เข้าบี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 
ตัดข้อมูล
บิมบิมบิม
ตัดจะสมองไง เข้าในนี้ได้ให้ได้นะ เข้ากระดาษให้ได้นะ
ได้
จะเข้าไหม
เฮ้ยได้แผ่นบีเนี่ยแผ่น
เฮ้ยได้เป็นไอ้ได้บีเนี่ยเอาบีดิเอาบีดิไปเลยไปเลย
ทำไมกูต้องสโมคครับกับเพชรเก้า
เฮ้ยนีออนนีออนหลังนีออนหลัง นีออน main นีออน B main นีออน B main นีออน B main นะ
นีออนกระโดดมาแล้ว
กูยิงมัน half เลือดมันครึ่งหนึ่งอ่ะนีออน
ขอสมมติหน่อยขอสมมติหน่อยจะเล่นชัดกันจะเล่นลูกซอง
หลัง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 
ไว้ไม่ตายไว้
ตรงไหน
อ๋อ กูละ
เป็ดเก้ามึงมีปืนมึงก็ไม่ใช้ปืนล่ะ
เอาเนี่ย
เก้ามีปืนเก้า
เป็ดเก้ามึงมีปืนมึงไม่ใช้ปืนล่ะ
บักกี้ไซเฟอร์เกมบุกไอ้เหี้ย
มึงก็ไป reload แล้วนะ
คิดถึงการ์ตูนทำไมคิดถึงเหรอ
กูเห็นเหี้ยอะไรเนี่ย
บทเมื่อกี้
กูเห็นมาเยอะแล้วตั้งแต่กูเล่นกับถั่วกับมิก
เฮ้ยนีออนชอบ flank นะนีออนชอบ flank นะตัด flank ก่อนนะเอาไหม
ก็กูตัดปืนอ่ะ
เดี๋ยว เอาคนดักแฟงคนนึงแล้วก็เดี๋ยวพวกเราทำเป็นบุก
ได้
เอาละกูเล่นให้
เดี๋ยวกูเล่นจังหวะหนึ่งให้เพราะกูเป็น duel เดี๋ยวกูเล่นจังหวะ
นี่การถือไปเลยเล่นตีแล้ว เดี๋ยวกูกันแฟงให้
ใครมี skin Vandal ไหม ไม่เป็นไรไม่เอาละ
เฮ้ยบิม mid นะบิม mid
บิมมันดันข้าง
เฮ้ยนีออนมานีออนมา
มา
ไปกับ
เสียงได้เสียงได้มาเสียงได้มา เอ้า
มี Sheriff ตัวเดียวตัวเดียว Sheriff มันใช้ Sheriff มันไม่มีปืน สวยคม
สวย จะรั่ว
เออบิมมันมา A แล้วบิมมันมา A แล้วเอ้ยแต่ A โล่งเข้าได้เข้าได้ A โล่งเข้าได้สามตัวสามตัว
ไปได้
เอาสไปอยู่กับกูเหรอ
นินจาแพนนินจาแพน
cover เพื่อน cover เพื่อน cover เพื่อน
นีออนเข้ามา
นีออนมาแล้วนีออนมา
นี่เล่นอ่ะ นีออนเข้ามานีออนเข้ามา สัตว์แม่งยิงเข้าหัว
เมื่อกี้ซ้ายมาซ้ายมาเมื่อกี้ หลังหลัง
ข้างบนตัวข้างบนตัวเพื่อน
ไว้
มันไม่ดัง
ขวานิจาตัว
ตีหนีไหม
ในสโม
โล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  ไปไปไปเลยไม่โลแล้วตัวนี้ไม่โลตัวนี้ไม่โล
นี่อันตีหนีไหม
ทำทำไม
ไว้กูหลอก
ตัว
เยี่ย
บอกแล้ว
เมนโอเมนเขาเล่นกันอย่างนี้ แขนเอง พวกเองห้าคนคงยังไม่เคยเจอเมนโอเมนเสียหน้าไอทีมตรงข้าม ขี้โมยแล้วกูขี้โมยแล้ว
ยังไม่ได้ทำเลย มิกกี้ตอนมึง
กูเกือบเอ็ดแล้วเนี่ย
ตุ้มตุ้มเนี่ยตอนมึงใช้ skin ตุ้มตุ้มตุ้มใช่ไหมมึงก็เอามาใส่ตรงนี้จ้ะแบบกลมๆเต็มให้มันเต็มเลยนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
skill ตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะเอาตรงไหน
เวลาไหม
เอาให้เต็มเลยใช่ไหม
เอาแค่อันเดียวพอแล้วอีกอันก็ไปใส่ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ก็ได้ไปจะได้ไม่
เออ
B mid B mid
ตุ้ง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 
ระวังขวาก่อนโอเค
ตุ้งตุ้งตุ้งซาฮูรา
กระหู
โดน
ไปเลย
เอาอย่าติดบอล
โมบนให้กูโมบนให้
ไปไหม
เดี๋ยวปลาให้เดี๋ยวปลาให้
เอามายึด
back มี back มี
ยึดตามแล้วยึดตามแล้ว
เกือบตายเหี้ย
โอ้ไอ้สัตว์
ดูด้วย
กูโดนที่มันเนี่ย
134 134 134โลที่หายเลยนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
คนอื่น
อยู่ในนี้ด้วย
ไอ้เหี้ยกูว่ากูเลย
เอ้ยไอ้บิมไม่จะ smoke mid ป่ะไอ้เหี้ยดักฆ่าแม่งดิ
เกมา
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน save กันกูซื้อ Op เลยเมื่อกี้กูขอโทษว่ะ
นินจา
ใช่
นินจาอ๋อสไปกับถั่วคุณว่าอยู่กับนินจาเนี่ย
เอามาว่าเอาไปเอาไปนี่
เกมา
ไม่กูไม่เอากูไม่เอากูมีอันตีแล้ว
สัตว์หรือซื้อน่ะ
mid สอง
จะตัดโชคตายเอง
ดันหน้า C ตัวนึงดันหน้า C ตัวนึง
แม่มันไปไหนอยู่ละ
เดี๋ยวกู peek ก่อนนะก็ถ้ากูตายก็ฝากเอา Op ไปโยนทิ้งที่แม่น้ำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมัน mid มันเล่นสองตัวนะเราเล่นนี่เลยเราดูแม่ง mid เลยอ่ะมีแต่คนนึงฝากดูกระดาษด้วย
มันถ้าเกิดว่ายิงได้คนนึงมันจะยิงสแปมมาแน่นอนเว้ย
ไป
สวยผา
เศษบอลเศษบอลให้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 ละ
โอ้ยบัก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 
นู้นอยู่ไหนวะบอล
เฮ้ยติดอะไรเนี่ย
โอ้โดนโอ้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 
โดนดาว
มิมิ
เศษ
หลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งวิดีโอสกาย
ลบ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 
ลงมาละลงมาละ
อ้าว
ไอ้สัตว์โอ้ยเห็น
อ้าว
หลัง
อันตีมึงใช้มาสองตาก่อนนี้ใช่เหรอ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเมื่อกี้สวยเล่นละหนึ่งเล่นละหนึ่งเล่นละหนึ่งสวยไอ้เหี้ยลบ141
กูว่ากูเลิกเล่น Op ดีกว่าไม่คุ้มอ่ะ
ไอตากันอะคุ้มอยู่ตากันอะคุ้ม
เออ
ตาบุ๋งยังไม่น่าคุ้มเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงซื้อ Op เหรอ
คนหนึ่งติด
กูซื้อ
มึงซื้อ Op อีกแล้วมึงซื้อ Op อีกแล้วเหรอ
มันคือสัญชาตญาณ
มึงซื้อ Op สองตาเลยเหรอ
ไม่กูตาแรกกูขาย
คนมี spike มาอยู่กับกูหน่อยคนนึงเดี๋ยวเราจะไป C ด้วยกันสองคน
ได้
นอกนั้นมึงไปเล่นไหนก็เล่นไปนอกนั้นไปไหนก็ไป
อ่ะกดรายงานเล่นๆไป
กูกดไปแบบติ๊กทุกข้อไปแล้ว กูหัวร้อน
เงียบก่อนเงียบก่อนรอมันดักรอมันดันมาเราดัก
โอเคจ้ะ สวัสดีคนไทย
ดันบีมานีออนดัน โดนลุมควายควาย
เดี๋ยวที่หายเลย
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โหเยอะจังวะไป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 เราตีซีเลย
เอาสไปอยู่กับกู
เอา
บอส ไปมา ฮาร์เบอร์ฮาร์เบอร์ ไม่มีหิวไม่มีหิวแล้ว
ไอ้มีคิวกูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่ออะไร
ดูกระลาดหน่อย
กระลาดกระลาดกระลาด
ข้างหลังข้างหลัง
เจิ้นสนเจิ้นสนเจิ้น
เฮ้ยว้าผิดที่ไอ้
แน่
ไอ้กูจะว้ากูจะว้า
สวย ซ้ายซ้ายซ้ายเออตรงนั้นแหละนั่นแหละสวยมิกกี้เยี่ยมมาก
เชื่อแล้วแม่งเจอมิกกี้ไง
ไอ้เหี้ยมันถือมีดวิ่งมาซีหน้าซีสองตัวแต่กูยิงไม่ได้ถ้ากูยืนนิ่งแม่งกูโดน stun อีกโอ้ยเอ้ยกูละเกียด ulti แม่งจริง
ไอ้มิกกี้แบบแว่นตาเอ็กเลย์มึงเริ่มกลับมาแล้วนะเริ่มจะแบบส่งผลแล้ว
เดี๋ยวแปลก
แปลกๆนะนี่ชมหรือด่าวะ
ชมไปกันไม่รู้
ชมหรือด่าวะ
ฮะ กูชมกูชมกูชม
เอ้า report ยอนเหรอได้
ๆแท็กซี่แหละคนไทย ขอบคุณ
เฮ้ยเข้า A อะ
เอเสียงเอ
หลายตีเลยอะพี่ออง
มันหนีระเบิด
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกลาง
เฮ้ย
จะแฟดมาอ้าวไม่โดนอ้าวตายอ้าว
มิก
ลองซิเปอร์
เอ้าขาสวย
คือพูดตั้งนาน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขึ้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป้าเข้าหัวไม่ตายไงวะ
เฮ้ย เฮ้ย
สวยนี่จ้า
เมื่อกี้กูยืนนิ่งแล้วแบบลายกูนิ่งไอ้
โอ้เป็นอย่างนี้
ดันมันดันสี่เข้ามาได้
จงไปยิงไป
เอาไม่มีใครดูมิดเฉย
จะได้บวกเยอะ
ตรงนี้
กูดูไปแล้วเมื่อกี้กูระเบิดแล้วด้วย
ระเบิดมันก็มีขาวอ่ะ
เออระเบิด
เริ่มจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแล้ว ขอสโมกหน่อยพี่ขอสโมกหน่อยพี่
กูสมมติมาให้แล้วเนี่ย
สมมติแล้วครับ
เหลืออันหนึ่งเหลืออันหนึ่งรอก่อน
มา rotate เพิ่มมา rotate มา rotate เต็มเลยเต็มเลย rotate rotate
ไป
Spike down. Attacker spawn.
เอาสไปดาวซะด้วย
ตรงนี้ตรงกูตรงกู
ตอนนี้มันรอแป๊บรอแป๊บโดน slow อยู่โดน slow
เอาระเบิดตาย
เฮ้ย
ไอ้สโมกอ่ะ
เบสปะอยู่ฐาน
เอ้ย spawn spawn
One enemy
สวยเพื่อน
สวย
เย้
ทีม
ทีมกูเป็นเอท
ยิ้มกูเป็นเอ กู
ไม่ใช่รีบนะ
ไอ้ผามึง Vandal เลยเหรอ กู
อะไรตายแล้วกูตายแล้วกูซื้อ Vandal
อ๋อเหรออ๋อตาย
ก็ไม่ หากอเต็มมือ
ไม่ซื้อไว้ก่อเต็ม
อุ้ย
ไม่ซื้อกูซื้อก่อเต็มแล้วกูหายตลอดเลย
เห็นไหม
โอ้ยมิดหนัก
แบบตี mid โอ้โห มิกกี้กู
กลายเป็นเศษ
มาแล้วแฟนมาแล้ว
กูเป็นรูเลย
ระวังยอนนะข้างหน้า
Spike planted.
ตายแน่
เว้ย
ตรงเนี้ย
มีฮิวไหมมีฮิวไหม
ได้
เจ๊เจ๊ขอฮิวหน่อย
วอลดังวอลดัง
เก้ารีบมาเพชรเก้าเพชรเก้ามาช่วยดันไปโอ้โหไอ้สัส
โอ้ยลาซิวอ
ลูกหันซ้ายหันซ้าย
เดี๋ยวขอ reload ก่อนไปเพชรเก้าเข้าไปช่วยเพื่อน
โอ้โห
โอ้โหทำไมกูไม่มาขึ้นบน
มันเล่นข้างหลังกันอ่ะ
โลสองตัวบิมสกาย
บอกเลยเมื่อกี้เล่นบรีชนะสนุกแน่เลย
สวยสกาย
แล้ว
ตัดพอตัดพอเพื่อน
เว้ย
โอ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
ชนะปะเนี่ยตัดเยอะไปเปล่า
ไม่อยู่
บุคคลที่วิ่ง เป็นเจ็ตที่พุ่งหาบักกี้
ทำไมกูไม่
ต้องเจอกูออฟนะทีมนู้นอะ
ดีทุกคน
ไม่ได้ไปเข้าไปฝากดูข้างในหน่อยฝากดูข้างหลังหน่อยมีสโมกไม่มี
แฮชแท็กไวเกมมิ่ง
ไหนไปไหน
เข้าคิวเข้า
เน็ตเน็ต
กูสโมกไปแล้วนะ
มานี่มานี่
ดีจ้า
ไม่ไปมาไปมา
เดี๋ยวดูไม่ได้เดี๋ยวดูไม่ได้ไปตีเลย
มันโลได้ง่ายมากเลยเนาะโอ้เดี๋ยวนี้เห็นแท็บไซเฟอร์ในแมตช์เป็นหรอวะ สวยป่ะ เล่นเหมือนพวกบ้าเลยอะพวกโหดอะ
ไหนวะ
เล่นวิดีโอให้อะ
สวยเทสวยเอ้า
เอ้ายังไม่เห็น
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ดูไปดูไปดู
สวย
สวย
เมื่อกี้ที่มันขึ้นคุณนึกว่ามิกกี้ยิงได้ไม่ใช่นี่ตามมึง op A long นะมึง op A long นะเดี๋ยวกู cover มึงเอง
มีปืนไหมมีปืนไหม
ได้ครับ
ขอมาก่อน
ขอปืนมาตี
ขอบคุณนะ
แล้วก็อย่างนั้น
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
คุณก็ขอบคุณด้วยนะเว้ยเอาของจากผู้ใหญ่เนี่ย
ใครผู้ใหญ่สภาพอย่างเงี้ยเหรอผู้ใหญ่
โอ้โห
หยอกนี่
โอ้โหคุณพูด
เยอะมากเพื่อนกูยิงไม่ทัน
มันรักกัน
อ่า
จริงไหมมันดันน่ากลัวจัง
Spike down.
อุ้ยหมด
เอาเอ็ดเอาเอ็ดเอ็ดไหมเอ็ดไหม
เอเอ เอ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 
โอ้ยเสียอยู่นี่เสียอยู่นี่
เอาเว้ย
มากู cover
อยู่นี่อยู่นี่
ถ้ามึง
เฮ้ยไอเสียงแม่งมีดแม่งเล่นด้วย
มันรู้ไง
เด็กอยู่ไหนวะ
มันรู้ไงว่ามันอันอ๋อเราจะไม่ตี
ลบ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  พี่ชายให้ผม พี่ชาย
วิ่งหนี
ไปเจ้าโซวันไปเจ้าโซวันไปเจ้าโซวันโซวันโซวันไปเจ้า
เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูไปดักนู่นกูไปดักนู่นไล่ไล่บีมันบีมัน
เฮ้ยมัน
วิ่งมาไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยกูดักดูกูดักดูกูดักดู อย่าอย่าอย่า
อันนี้แรงนะครับเนี่ยอันนี้แรง
รออาทิตย์อ้อมอาทิตย์ไล่อาทิตย์ไล่
ยิงปืนยิงปืน
เฮ้ยจริง
มามันมามัน มันมัน
อนาถสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยกำแพงเพชรเก้าไอ้เหี้ย เพชรเก้ามึงยิงมันไม่โดนเหรอ แค่วิ่งยิงแต่มึงนะเพชร
เขาเสียง
อ๋อพี่ผม
เอ้ยตัดฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ยหน้ามีข้างหน้า เฮ้ยสวยรอด
แฟดกูมา
โอ้โห โอ้โหเละเละเละ
Down A.
โอ้โหเละเละโดนมิกกี้ โดนมิกกี้เละ โอ้โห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 ไอ้เหี้ยเหี้ยโคตรดูไม้
โคตรดุไอ้สัส
ไอ้เหี้ยฉากมันยิงโหดๆตาที่แล้วแม่งมองไม่ออกเลยว่ะครับ บักฮาร์เบอร์เนี่ย
ไม่ตาที่แล้วมันไม่ได้ยิงโหดเราโง่ เดี๋ยวนะกูดูนะคือกูจะเอาหน้าจุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงแล้วทีนี้มันจะ stack กันกูจะได้2 kill แล้วทีนี้กูจะตายลองดู
ดูตายตั้งแต่นัดแรกแล้ว รอดูมา
ฮัลโหลฮัลโหลแป๊บนึงเอเคแป๊บพี่กูมา
โอเคขอบคุณ
ตัดคลิปให้แล้ว
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่กูอ่ะเนี่ย เอ้ยกูว่าไม่มันไม่เหมือนตาที่แล้วอ่ะเพื่อน กูเล่นออฟไม่ขึ้นแล้วอ่ะเพื่อน มันก็ต้องไล่ไปทางนี้ไม่ก็ตรงนี้ดิ
โดนตันไอ้เหี้ย
ยิงให้มันจบไม่ไหวอ่ะไม่เอ้ย
ผาทำไรผา
กระดาษมีกระดาษมีอ๋อกระดาษไม่มีละ
มีแล้ว
ปืนแรงจัง
70 74 40
ไปกลัวอย่าไปกลัว
มึงดูพ่อมันสิ
อุ้ย
หาพ่อมึงไอ้สัตว์มึงไม่ได้ยิงกูไอ้เหี้ยหาพ่อมึงอะด่าแม่งไอ้เหี้ย
ใจเย็นอย่าเพิ่งร้อนใจเย็น
แล้วพี่จะบินแล้วพี่จะบินแล้ว
แล้วขอปืนนะ
เฮ้ยเราสุดท้ายแล้วเราสุดท้ายแล้วนะ โอเคผมมา
ตั้งใจเล่นกันไอ้เหี้ย
เซตสี่แล้วเซตสี่แล้ว
เดี๋ยวพวกมึงกองกันหลังใจแม่งแฟนได้ไงวะ
ไม่ดันกันไม่เข้า
ไม่โดนบัฟเล็กไม่ออก
ให้ก้าวไอ้ควาย
ซื้อปืน
โดนรับยัง
ลืมซื้อปืน
โอมาเอมาเอมาเอ
ถอยมาถอยมากูโมกไปแล้ว
Spike down A.
ทำไมทีมนู้นมาเอาไฮฮาร์เบอร์มาวะ
เขตเช็คไว้เขตเช็คไว้ตรง mid
นีออนไม่อยู่เหรอทำไมนีออนมันตายเหรอ
ใช่นีออนตัวนีออนถือ spike ปกติ
สไปหมด
นีออนถือ spike
เอ้ย
mid rotate mid
เอ้ย mid ulti
มีดนีออน
มาดูหน่อยมาดูหน่อย
ตายไป
ดูหน่อย
เดี๋ยวกูไป C นะ
ไป
โอ้
โอเคเอามันจะไปไหน
ซี
เฮ้ยมันกลับ A ปะเนี่ย
อยู่ A ไว้คนนึงไอ้ผาอยู่ A ก็ได้เดี๋ยวอยู่ C
set up หมดแล้ว
สกายอยู่นี่
เดี๋ยวกูอยู่ mid เดี๋ยวกูอยู่ mid เดี๋ยวกูอยู่ mid
เดี๋ยวกูอยู่ C เอง
เราอยู่กระดาษทาน
กู smoke กูรีมาแล้วนะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
30 seconds left.
โอ้ยเพชร
ยังมีตัวหนึ่งยังมีตัวหนึ่ง Harbor mid Harbor mid
One enemy remaining.
เดี๋ยว Harbor mid มี mid Harbor mid
เชี่ยเอาสับ
เอสโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทำอะไรเลยมาดูแบบชิวโอ้ยผาไม่เก้าคิวได้
กูกำลัง
เพชรเก้ากูไม่เอาอะไรแล้วอ่ะเพชรเก้ากูเดินถือป้องกันทาเดินไปเลย
อันนี้ต้องชี้แจงบอกก่อนนะครับว่าพวกเราไม่ได้เสมอเพราะว่าแรงเปิดมามันให้เท่านี้จริงๆกูว่าไม่รู้เหมือนกัน
ขอไปนอกหน่อยมิกขอไปนอกหน่อยปืนไม่ยิงโดนหรอยิงโดนคนนี้เหรอขอหน่อยเดี๋ยวมา
เอ้ยเราบุกนี่เราชนะได้นะเนี่ย
มีโอกาสมีโอกาสใช่ไหมวะ
แต่เราไม่ควรบุกแบบ
ไม่ผิด
แบบดันแบบโคตรพ่อโคตรแม่ไหมหรือไง
เล่นช้า
เรามีแฟลชนะ
เราอย่าไปพีค
ดักตัดดักตัดดักตัดค่อยๆตัดค่อยๆตัด
ตัด
ตัดอีกทีมันชอบเล่น aggressive อ่ะ
เออมันชอบบุกมา
ตรง main อยากหาเล่นเด้อ
ไม่ทีมมันจะคิดเหมือนเรา
เฮ้ยนีออน mid
เอเราช่วยดัก
ตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้ตรง mid อยู่
แน่สองเปล่า
จะมาแน่นอน
นั่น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 เห็นไหม
แหม
มันจะหนีมันจะหนี
ดีชิบหายพวกมึงเนี่ย
ใช่อย่างนี้ใช่อย่างนี้
มา C มา C โยกมา C โยกมา C C ว่าง C ว่าง
mid รอเท mid รอเท
ไป C ไป C ไป C ไป C
ได้กระลาดได้ C สวยมาก
มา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 
นี่เข้าชั้นหน่อยขามันสั้น
ไอ้ควายรู้เรื่อง
ก็เราไม่น่าได้กาด
เฮียสกายซีทีเพื่อนขอโทษว่ะ
มันวิ่งไปอันเนี้ย CT 2มั้ง CT 2
พาขวามึงเลย
ไม่เห็นไม่มีไม่มี
หน้ามึงโอ้
No charges left.
อ้าว
เข้าซ้ายไปแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายใน smoke
มิรอมิรอเลย อย่าสนอีก24 วิอีก24 อีก4 วิ
กู
มันกดอยู่กดข้ามเลยมิ
ตุ้มตุ้มตุ้มเลยไว้ไว้ไว้ยิงให้กูไว้
Last player standing.
90 90 90 90 90 90
สองนะสองนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
โดนหลอกโดนหลอกเอ้าไอ้เหี้ย Seeker ก็ตามอยู่นี่แม่งไม่รู้
เดี๋ยวกูกับนินจาอยู่เองกูกับนินจาอยู่เอง
เดี๋ยวกูแฟดให้
เหมือนเดิมเออไว้กระลาดคนหนึ่งซีคนหนึ่ง perfect
นี่มึงเอาไปได้มาดิยิงไม่คนเอามามันยิงให้มันยิงโดนคนหน่อยมิ
เหี้ยนินจามึงไม่ต้องดูกูนะเมื่อกี้กูแบบกูยิงไม่โดนจริง
ย้อนมาย้อนมา
โอ้ย mid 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 เยอะ
บุก mid แล้วมันชนะมันเลยบุก
เขาทีมิช้าช้าไปช้าไป
แม่งได้แผ่นว่ะ
ไปไปอันนี้ไปไปเลย
โอดินนะมีโอดินนะ
ทำเสียง reload ที่นินจา
โอ้โห smoke ไอ้เหี้ยบิมนาน
มีไม่มีไปได้
อยู่ในซัน
อยู่ได้หมดอยู่ได้หมดตอนนี้อยู่ใน
สกายอยู่ back อะ
เดี๋ยวดู back ให้
อยู่หลังกำแพงอะ
เออ
สกายลู
บิม80บิม80สวย
ไม่ชนะชนะ
โอ้ยชนะชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมกูกดนั่งไม่ได้มันจ่าอ๋อกูทำน้ำหก
เฮ้ยมึงขับใส่มันนี่มึงขับใส่มันนี่เหี้ยไม่ขับใส่เราอ่ะ
กูทำน้ำหกใส่คีย์บอร์ดเมื่อวาน
Defenders win.
แล้วเป็นน้ำของแง่คีย์บอร์ดมันไอ้เหี้ยปุ่ม control พังปุ่ม control พังทุกคน ทุกคนปุ่ม control กูพัง
โอ้โหโอ้โห Riot 99/100แต้มโอ้โหตลกตลกตลกว่าง
ไอ้นี่จำได้ไหมตอนนั้นกู97อ่ะตอนขึ้น silver
99/100
กูก็ตกมา Iron 2อ่ะ